ค้นหา Passion จุดเริ่มต้นของชีวิตที่มีความหมาย พอดคาสต์สนทนาสบายๆเป็นกันเองค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ My Passion My Life ค่ะ รายการที่จะพาพวกคุณนะคะไปสำรวจโลกของความชอบและหล่อหลอมชีวิตให้เรามีสีสันมากขึ้นค่ะ
ค่ะ พบกับพวกเราสองคนนะคะ นัดค่ะ
และดิฉันครีมค่ะ
วันนี้เราสองคน นัดและครีมนะคะ จะมานั่งเมาท์มอยเกี่ยวกับเรื่องที่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยต้องเคยผ่านประสบการณ์มาด้วยกันหมดเลยก็คือ การค้นหาความชอบของตัวเองค่ะ
ใช่เลยค่ะนัทบางคนนะคะโชคดีค่ะเจอสิ่งที่ชอบตั้งแต่เด็กๆแต่บางคนนะคะก็ต้องใช้ทั้งชีวิตเลยค่ะกว่าจะเจอสิ่งนั้น
อื
จริงๆแล้วทำไมความชอบถึงสำคัญนะคะ
ม อืม ทำไมความชอบถึงสำคัญนัก ส่วนตัวนะนัดคิดว่าความชอบเนี่ยเปรียบเสมือนเชื้อเพลิงในชีวิตเลยคิม
อืม
ถ้าเรามีอะไรที่เรารู้สึกว่าเราชอบมากๆเนี่ย เราจะอยากที่จะพุ่งไปเต็มที่กับการทำสิ่งนั้น ตัวเราเนี่ยจะมีพลังมากๆ มีแรงบันดาลใจที่จะทำมันให้ออกมาดีที่สุด ต่อให้ต้องพบกับอุปสรรคหรือว่าปัญหาเนี่ยเราก็พร้อมที่จะสู้อย่างเต็มที่ไม่หวั่นเลยทีเดียวคิมว่าอย่างนั้นไหม
โหคิมเห็นด้วยมากเลยค่ะ
อืม
อย่างตัวคิมเองอะสมัยเด็กๆอะชอบวาดภาพมากเลยนะ
ค่ะ
แต่พอโตมาเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เส้นทางที่เราจะไปต่อ
อืมคือครีมมีโอกาสได้ลองวาดภาพแล้วแล้วก็รู้สึกว่าตรงเนี้ยมันไม่ใช่สิ่งที่เราอยากที่จะสานต่อมันใช่ไหม
ใช่ มันไปต่อไม่ได้แล้วอะเหมือน
อืม
จะว่าจุดอิ่มตัวไหมก็อิ่มแหละ
อืมแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันเป็นข้อดีมากเลยนะคือครีมได้ลงมือทำแล้วแล้วครีมก็รู้ตัวเองอย่างแน่ชัดในทันทีเลยว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราชอบแล้วก็ไม่ไปต่อกับตรงนั้น ถือว่าเป็นข้อดีมากเลยค่ะ คล้ายๆกันกับนัดนะคือตอนเด็กๆเนี่ยนัดเองเนี่ย เคยโดนกดดันจากทางบ้านให้เรียนพิเศษในสิ่งที่ไม่ได้ชอบ คือเรารู้แหละว่าอาจจะเป็นความหวังดีด้วยส่วนหนึ่งจากทางบ้านคืออยากที่จะให้เรามีทักษะมีความรู้ด้านนี้แต่ตัวเราเองเนี่ยเรารับรู้ในทันทีเลยนะว่าสิ่งสิ่งเนี้ยไม่ใช่ความชอบของเราเลย การที่ เราได้ลองทำสิ่งที่ตัวเองสนใจจริงๆสำหรับนัดเลยนะมันจะเหมือนว่าเราได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างในชีวิตเลยนะครีม เราจะรู้สึกว่าตัวเราเนี่ยได้เป็นตัวเองอย่างเต็มที่เลยครีม
อืม พอพูดถึงเรื่องนี้แล้วอะแอบสงสัยนะนัด
ค่ะค่ะ
เราจะรู้ได้ยังไงอะว่าความชอบที่แท้จริงของเราอะมันเป็นความชอบของเราจริงๆไม่ใช่แค่เราชอบสิ่งนั้นเพียงเพราะว่าเราเห็นว่ามันแบบเฮ้ยฮิตฮิตมาตามกระแสแต่พอเวลาผ่านไปเราก็เริ่มเบื่อ
อืม อืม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  อู้คำถามนี้น่าสนใจนะครีมเราจะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งสิ่งเนี้ยคือความชอบของเราจริงๆเราไม่ได้ทำไปเพราะว่าเฮ้ยมันเป็นกระแสนะมันเป็นเทรนด์กำลังมาส่วนตัวนะนัดคิดว่ามีอยู่ สองถึงสาม สัญญาณที่สามารถบ่งบอกเราได้ว่าสิ่งนั้นเนี่ยอาจจะเป็นความชอบของเราจริงๆครีมอยากรู้ไหมว่ามีอะไรบ้าง
อุ๊ยพูดมาขนาดนี้แล้วอยากรู้เลยค่ะ
อ่าอ่าอย่างแรกเลยนะคะคุณผู้ฟังเราทำแล้วเรามีความสุขค่ะคือเราเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าเราถูกบังคับให้ทำนะแม้จะมีอุปสรรคบ้างแต่ว่าเราก็ยังจอยแล้วก็ยังสนุกกับการทำสิ่งสิ่งเนี้ยนี่แหละใช่เลย
อุ๊ยอันนี้จริงจริงมากทำแล้วยิ้มได้มีความสุขกับสิ่งนั้นๆไม่ว่าเหนื่อยแค่ไหนอะเราก็ยอมค่ะแต่ว่าแบบนะ
คะคะว่าไง
ขึ้นชื่อว่าเวลาของความสุขอะมันผ่านไปเร็วมากเลยนะ
อืมอันนี้เป็นสิ่งที่แน่นอนอยู่แล้วแล้วก็ทุกคนมักจะพูดกันเสมอเลยถ้าได้ทำสิ่งที่ชอบเวลาแห่งความสุขของเราทุกคนเนี่ยมักจะมาไวไปไวเสมอเลยเฮ้ยพูดแล้วมันก็น่าเศร้าเนอะคิมเนอะ
เนาะ
แต่มันก็เหมือนเป็นคุณธรรมของชีวิตค่ะมาที่สัญญาณที่สองดีกว่าที่บ่งบอกว่าเราชอบสิ่งสิ่งนั้นจริงๆคือการที่เราเนี่ยทุ่มเทไปกับสิ่งสิ่งนั้นโดยที่เราเนี่ยจะไม่รู้สึกเลยนะว่ามันเสียเวลาต่อให้ใช้เวลาไปกับสิ่งนั้นนานแค่ไหนเนี่ยเราจะไม่รู้สึกว่ามันสิ้นเปลืองเวลาเลยเพราะว่าเรารักที่จะทำไงบางทีเนี่ยเราอาจจะทุ่มเทกับสิ่งนั้นจนเรายอมอดหลับอดนอนเพื่อทำสิ่งนั้นซ้ำไปซ้ำมาเพื่อให้ดีที่สุดเลยคิมคุณว่าอย่างนั้นไหม
อือหือตรงใจมากเลยนะ
ค่ะ
อย่างเวลาคิมอ่านนิยายอะ
อืมอืม
คิมเป็นคนที่อ่านแล้วแบบลืมเวลาสมมุติว่าเอ้ยเดี๋ยวสี่ทุ่มเดี๋ยวอ่านเสร็จไปอาบน้ำตอนนี้ปรากฏว่าผ่านไปแล้วค่ะตีสามยังไม่ได้นอนเลย
อืม อืม มันเพลินมากเพราะเราทำสิ่งที่เราชอบใช่ไหม
มันแบบ ใช่มันแบบมันยืดยาวอ่ะไปเรื่อย
อืม เชื่อว่าคุณผู้ฟังทางบ้านทุกคนก็น่าจะเป็นเหมือนกันเนอะพอเราได้ทำสิ่งที่เราชอบอะบางครั้งเราทำซ้ำไปซ้ำมาเพราะเรามีความสุขแล้วเราจอยกับสิ่งสิ่งนั้นจนเราอาจจะลืมเวลาการใช้ชีวิตไปเลย
ๆใช่แล้วหรืออย่างบางคนน่ะชอบเล่นเกมจนลืมเวลา
อ่า
แต่ก็นะนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของความชอบนี่เนาะ
ใช่ค่ะใช่เลยครีมอ่ะมาที่สัญญาณสุดท้ายดีกว่าสัญญาณสุดท้ายที่สำคัญมากๆคือสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยเติมเต็มเราได้
หืม
อืมคือมันอาจจะไม่ใช่แค่ความสนุกอะแต่การที่เราได้พัฒนาตัวเองได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆจากสิ่งนั้นด้วย อย่างเช่นเราได้พัฒนาทักษะบางอย่างหรือว่าเราได้เจอสังคมใหม่ๆบุคคลต่างๆที่มี passion คล้ายๆกับเราอย่างเงี้ยอืม
อุ๊ยแสดงว่าความชอบอ่ะมันสามารถเป็นส่วนหนึ่งที่เติบโตในชีวิตเราได้เลยนะ
ได้เลย
แล้วยิ่งถ้าความชอบนั้นพัฒนาเป็นอาชีพด้วยยิ่งดีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่เลยถูกต้องมาก คีมมีคำแนะนำ หรือว่า มี trick อะไรที่จะอยากจะแชร์ให้กับคุณผู้ฟังทางบ้านสักเล็กน้อยไหมว่า คนที่เขายังไม่มั่นใจในตัวเองหรือว่ายังไม่แน่ใจในตัวเองว่าตัวเองชอบอะไรหรือว่าอยากที่จะลงมือทำอะไรหรือบางคนอาจจะลังเลหรือว่าหลงทางอยู่อย่างเงี้ยครีมพอจะช่วยแนะนำคุณผู้ชม ให้เขาแบบว่า อยากที่จะลงมือทำแล้วก็ลุยไปกับสิ่งที่ตัวเองชอบเลยได้ไหม
โหคำแนะนำเหรอคะ
อืมอืมสักเล็กน้อย
ถ้าให้คิมแนะนำอยากให้ทุกคนลองสำรวจตัวเองก่อน ว่ามีอะไรที่เราสนใจเป็นพิเศษไหม
อืม
แล้วก็การให้โอกาสค่ะ
อืมอืมอืม
ให้โอกาสตัวเองนะคะได้ลอง
ได้อ่า
ลองผิดลองถูกไม่ต้องกลัวค่ะที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆเพราะว่าบางทีความชอบก็อาจจะซ่อนในสิ่งที่เราไม่เคยทำก็ได้นะคะ
โอ้เอออันนี้จริงนะอันนี้จริง อย่างแรกเลยคืออยากให้ทุกคนนะ ลองให้โอกาสตัวเอง ลองผิดลองถูกเลยกับสิ่งที่เราอยากจะทำ บางทีเนี่ยความชอบเล็กๆน้อยๆของเราเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยพัฒนาไปไกลแล้วก็เติบโตไปแบบยิ่งใหญ่ก็ได้นะ
อืม
อย่างที่ครีมบอกแหละคือความชอบอะมันอาจจะซ่อนอยู่ในกิจกรรมเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยแหละหรือไม่นะถ้าใครยังไม่แน่ใจก็อาจจะลองมองย้อนกลับไปดูตอนเด็กๆก็ได้นะว่า เราเคยหลงใหลอะไรเป็นพิเศษไหมคือมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างนั่นแหละที่อาจจะถูกลืมเลือนไปมันอาจจะกลับมาจุดประกายให้กับตัวเราอีกครั้งก็ได้นะคะคุณผู้ฟังทุกท่าน
เนาะบางทีพอเราได้หันกลับไปมองตัวเองในอดีตแล้วอะ
ค่ะ
เราอาจจะได้เจออะไรในสิ่งที่เราลืมมันไปแล้วอะ
อืมอืมอืม
ซึ่งบางครั้งอะมันอาจจะแบบ เฮ้ยสิ่งนั้นแหละคือสิ่งที่ฉันจะไปต่อได้แต่ว่า
อืมอืม
ด้วยทรัพยากรด้วยสิ่งแวดล้อมณตอนนั้นอะมันอาจจะบีบบังคับเราทำให้เราลืมเลือนมันไปก็ได้
อ่าอันนี้มีส่วนมีส่วนมากการเวลาที่มันผันเปลี่ยนมันอาจจะทำให้เรา อาจจะหลงลืมบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะเคยชอบเคยหลงใหลมันมากๆทุกคนสามารถที่จะมองย้อนตัวเองกลับไปได้เลยนะ
อืม
วันนี้นะคะเราทั้งสองคนนัดและครีมเนี่ย เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องจุดเริ่มต้นของการค้นหาความชอบกันไปแล้ว หวังว่าคุณผู้ฟังหลายๆท่านเนี่ยคงจะพอได้ไอเดียในการสำรวจ passion ของตัวเองกันบ้างแล้ว ใน อี พี หน้าเราจะมาพูดคุยกันต่อว่า เมื่อเราเจอความชอบแล้วเนี่ย เราจะนำมันกลับมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรา หรือว่าเราจะพัฒนาให้มันกลายเป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์สร้างประโยชน์ให้กับตัวเราได้อย่างไรบ้าง ใช่ไหมคะครีม
ใช่แล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ ติดตามรายการ My Passion My Life Podcast สนทนาสบายๆเป็นกันเองผ่านช่องทาง YouTube พี เจ Channel ค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมทางบ้านหรือว่าคุณผู้ชมที่ฟังรายการของเรานะคะ สามารถมาร่วมพูดคุยกับพวกเรานัดและครีมกันได้ผ่านการแสดงความคิดเห็นในแง่มุมของคุณผู้ชมทุกท่านได้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปพวกเราเลยค่ะ พวกเรารออ่านความคิดเห็นในแง่มุมของคุณผู้ชมทางบ้านอยู่นะคะ อย่าลืมมาคอมเมนต์กันเยอะๆนะ อยากอ่านมากเลยค่ะ
อย่าลืมนะคะ นัดกับครีมแบบเฝ้ารอมากที่จะได้อ่าน
ใช่ค่ะ เราจะไปตอบกลับแล้วก็อ่านคอมเมนต์ของผู้ชมทุกท่านอย่างแน่นอนเลยค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ